สวยเนาะ
เป็นที่พักแพติดริมน้ำแควน้อยกาญจนบุรีที่บรรยากาศดีมาก แถมยังมีพื้นที่สนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆด้วยค่ะ ที่นี่ The Tryst River Kwai กาญจนบุรีค่ะ มาถึงแล้วมาเช็คอินมี welcome drink พร้อมขนมน่ารักให้ด้วย เช็คอินแล้วพนักงานพาไปส่งถึงห้องพักเลยค่ะ
นี่ถึงแล้ว
ทริปนี้เราจองมาเป็นห้อง River White เป็นห้องพักรูปแบบแพที่อยู่ริมแม่น้ำแควน้อยเลยค่ะ
ดูดิ ห้องเรามีสระว่ายน้ำด้วยอะ
ภายในห้องพักดีไซน์สวยน่ารักมากๆ มีชั้นลอยด้วย เป็นห้องพักที่สะอาดสะอ้านเลยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องครบครันมินิบาร์ที่นี่ทานฟรีด้วยนะ ชอบที่นี่เขาให้น้ำเปล่าแบบจุใจมาก
เฮ้ย
ถึงเป็นที่พักบนแพแต่ห้องน้ำที่นี่ดีมาก แถมยังมีอ่างอาบน้ำในห้องน้ำด้วยค่ะ
นี่ พาเด็กๆมาเล่นสระเป็นสระว่ายน้ำธรรมชาตินะ
ช่วงเย็นเราก็เลือกทานอาหารที่โรงแรมเลย บ้านเราสั่งหมูกระทะมาให้เด็กๆทานกันค่ะบรรยากาศคือดีมาก ทางที่พักเขามีกิจกรรมให้เด็กๆปิ้งมาร์ชเมลโล่ฟรี และยังมีพื้นที่กิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นสนุก ช่วงเช้าตื่นมาเจอหมอกเหนือน้ำแบบนี้ด้วยค่ะสวยสุดๆเลย พามาดูรายอาหารเช้ากันค่ะ ที่นี่จะมีอาหารจานหลักให้สั่งทาน และยังมีมุมมินิบุฟเฟ่ให้ตักทานได้แบบไม่อั้น เป็นมื้อเช้าที่อร่อยอิ่มกันจุกๆทั้งครอบครัวเลยค่ะ พาเด็กๆไปเดินเล่นยามเช้าที่นี่มีน้องห่านน้องเต่าให้เด็กๆได้ดูด้วย เป็นอีกหนึ่งที่พักที่แม่ตูนว่าเหมาะกับสายครอบครัวมากๆ เด็กๆได้มีพื้นที่ปล่อยพลังและอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ แนะนำเลยค่ะที่นี่ The Tryst River Kwai ไกลๆแค่กาญจนบุรีเองค่ะ